งวดสิบเจ็ดมกราเข้าอยู่นะครับเจ็ดสองนะครับ ฤาษีเมธ ก็ไม่ผิดหวังนะครับเจ็ดสองแล้วก็ ของศิษย์อาจารย์หนูนะครับก็เข้าอยู่นะครับสองเจ็ดนะครับ แต่ว่าต้องใช้ความสามารถหน่อยนะครับ มาดูแนวทางวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ของม้าสีหมอก ม้าสีหมอกมาดูด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ม้าสีหมอกให้เด่นมาหนึ่งห้าเก้านะครับ ดูหน้าที่สามนะครับหน้าที่สามนี่ มาราธอนบนนะครับให้หนึ่งมานะครับหนึ่ง หนึ่งรองศูนย์มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็มาราธอนใต้นี่สองนะครับ สองหนึ่งสองหกสองเก้า ที่ สองหนึ่งสองหกเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับ จุดสองตัว ก็มี อันนี้เป็นหน้าที่สี่ หน้าที่สี่ เต็มเปานะครับหนึ่งนะครับแล้วก็มีจุดสามตัวครับศูนย์ หนึ่งสามแล้วก็สี่หนึ่งเก้านะครับ หน้าที่ห้าเป็นฟันธงนะครับฟันธงเด่นสุดแปดนะครับ มีเด่นห้าห้าแปด ศูนย์นะครับฟันธงห้ากับแปดมาแน่นะครับเหนือใต้ เห็นชัดเป็นแปดนะครับชุดสองตัวมี ห้าศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าแปดศูนย์แปดสี่แปดแปดแปดเก้านะครับชุดสามตัวก็มีสี่ห้าศูนย์ เจ็ดห้าแปดสามแปดสี่ หนึ่งแปดเก้านะครับ มาดูหน้าที่หกนะครับ อันนี้ของท่าน อาจารย์ วนพรนะครับ ทีมงานเลขโบราณอาจารย์สี่ทิศ ให้เหนือหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ เรามีชุดสามตัวนะนะครับ สามหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งแปด หกหนึ่งห้านะครับ มาดูทีเด็ดฤาษีเมธนะครับฤาษีเมธนี่ สามตัวมีเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับแล้วมีชุดสองตัวเจ็ด สี่เจ็ดห้านะครับ แล้วมีหก สามห้าสองสามแปดสามหนึ่งสามห้าสามแปดเด้อพี่น้อง นี่ลึก งวดที่แล้วก็ เข้าอยู่เด้อฤาษีเมธ เจ็ดสอง นี่ครับเข้าอยู่นะครับเจ็ดสองนะครับ ด้านล่าง เป็นของ อะไรเอ่ย ทิศโฮมนะครับ ทิศโฮมมีหนึ่งกับสี่แล้วก็เรื่องฤทธิ์ห้าห้านะครับ สังเทาในสองนะครับ ก็ประมาณนี้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับให้หกศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดมานะครับ หน้าต่อมาอันนี้ศิษย์อาจารย์หนูนะครับ ต้องซื้ออาจารย์เล็กไปนะแคปไปดูนะครับ มาราธอนเหนือนะครับสามนะครับ ก็มีชุดสามตัวนะครับแปดสามศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง สองสามห้า สี่ สี่สามเก้า แปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดห้า สี่เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ใต้นะครับเก้านะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูหน้าต่อมาเป็นของ อาจารย์เก่านะครับ อาจารย์เก่านี่มาราธอนหกนะครับชี้ตัวเด่นศูนย์กับแปดนะครับ คู่เงินเด่นมีศูนย์สี่ศูนย์ห้า หกสี่หกห้า สามตัวมีหนึ่งศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า เก้าหกสี่นะครับ อันนี้ใต้นะครับเด่นห้านะครับหนึ่งสาม หนึ่งหกห้าสามห้าหกนะครับสรุปหนึ่งสามนะครับหนึ่งเจ็ด เด่นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สรุป ใต้นะครับแปด แปดสอง แปดหกนะครับอาจารย์เก่า อาจารย์เก่าอาจารย์เก่า ต่อมา โอ้ตัวหนังสือเล็กมากเลย กลั่นกรองจากทีมงาน ก็แคปไปดูนะครับ มีข้อมูลชุดเด่นนะครับ เหนือนะครับ สองหนึ่ง สองแปด แปดห้า ใต้หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัว แคปไปดูเด้อ ด้านล่างเป็นของ วิชาโบราณจากบรรพบุรุษพบุรุษทำนายทายทักนะครับ มีหนึ่งกับแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดศูนย์ นะครับ หน้าปกสุดท้ายแล้ว อาจารย์ทองกำชัยนะครับ ทองกำชัยนี่ให้มาเจ็ดศูนย์สองนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า นะครับ ชุดสามตัวมันเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์ห้าสาม หนึ่งศูนย์เก้า สี่ห้าเก้า นะครับ เด่นใต้มันเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ อันนี้เป็นของลิขิตโชคนะครับ เด่นเหนือนะครับ สองกับสามนะครับ แคปไปดูเด้อ มีเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ชุดสามตัว ใต้ก็เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะครับ เป็นหนึ่งสี่หนึ่งเก้า เจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับ ด้านนี้เป็นเซียน เซียนสัมผัสนะครับ เซียนสัมผัสนี่เด่นหนึ่งกับแปดนะครับ จุดสองตัวมีหนึ่งสองหนึ่งห้าแปดสองแปดห้านะครับ อันนี้ด้านด้านหลังสุดของหนังสือ ด้านหน้า ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดี